ไม่อยากแก่ก่อนวัย อยากมีผิวสวยกระจ่างใส ต้องอะเซโรล่าเชอรี่สิคะ ทุกคนรู้ไหมคะว่าตัวอะเซโรล่าเชอรี่นั้นเป็น superfood ที่ช่วยดูแลในเรื่องของผิวกระจ่างใสได้ ตรงนี้นะคะเป็นเพราะว่าตัวอะเซโรล่าเชอรี่เองมีแร่ธาตุแล้วก็มีวิตามินซีที่สูงมากๆเลยค่ะ จะช่วยดูแลในเรื่องผิวเป็นหลักเลยนะคะ โดยเขาจะมีหลักการการทำงานดังนี้ค่ะ 1 นะคะ เพิ่มคอลลาเจนในชั้นผิวหรือว่ากระตุ้นคอลลาเจนในชั้นผิวนั่นเอง ตรงนี้จะทำให้ผิวของเรานะคะ มีความยืดหยุ่นมากขึ้นค่ะ แล้วก็ดูกระชับขึ้นนั่นเอง 2 นะคะ ช่วยลดเม็ดสีเมลานิน หรือว่าไปยับยั้งการเกิดเม็ดสีนะคะ ก็เลยจะลดการเกิดจุดด่างดำทำให้ผิวเรากระจ่างใสขึ้นได้ค่ะ 3 นะคะ ช่วยต้านมลภาวะปกป้องผิวเรานะคะ จากฝุ่นควันหรือว่าแสงแดดนั่นเองค่ะ 4 นะคะ จะช่วยสร้างเกราะป้องกันให้ผิว โดยจะเพิ่มน้ำหรือว่าเพิ่มความชุ่มชื้นในผิวนั่นเองค่ะสำหรับใครนะคะที่อยากมีผิวสวยสุขภาพดีในทุกวันก็อย่าลืมหาเซราเชอรี่มารับประทานกันดูนะคะ หากชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามให้กันนะคะ